จะมีการเติบโตอีกรอบหนึ่งหลังปี สองพันยี่สิบสี่ คือปีหน้า เห็นไหม วิเคราะห์แล้วเพราะว่าตอนนี้ภาวะเงินเฟ้อที่ต่างประเทศนะที่อเมริกายุโรปมันอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เขาพยายามให้ลดเหลือสองเพราะการที่จะสร้างการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจโลก จี ดี พี แล้วแต่มันต้องผลักให้มันมีภาวะเงินเฟ้อปกติคืออยู่ที่หนึ่งถึงสองเขาเรียกถ้าสองหรือสามเนี่ยมันภาวะที่อ่อนการกระตุ้นเศรษฐกิจต่อไปกำลังซื้อมันจะเพิ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้กำลังซื้อมันจะลดลง อ่าเห็นไหมเออเพราะว่าไงท่านจะขายอะไร หรือจะทำอะไรแล้วแต่ช่วงนี้จึงจะเป็นภาวะที่เขาเรียกถดถอยชะลอตัวเพราะว่าต้องรอให้มีภาวะเงินเฟ้อให้อยู่ระดับต่ำลงอีกหน่อยนึง เพื่อให้มันเกิดแบบพอดีแล้วก็ดันขึ้นไปอีกรอบนึงอันนี้เป็นลักษณะการหมุนเวียน มันเป็นเงี้ยพอมาฝืดมันก็มาเฟ้อเฟ้อมาฝืดมันเป็นลักษณะอย่างนี้ตลอดเลยมันถึงจะมีการกระตุ้นทีเพราะฉะนั้นท่านที่จะมาทำการค้าขาย สินค้าอะไรนะแล้วแต่นะฮะเออนะช่วงนี้มันจะเป็นอย่างนี้ก่อนมันจะเริ่มมีปรากฏก็หลังปี สองพันยี่สิบสี่ คือปีหน้า อันนี้คือทาง อ่าอะไรนักลงทุนในในของระดับโลกเนาะที่เขาประชุมกันที่ฟอรัมที่ทางคุณท็อปเขาไปประชุมมาเขาก็มาเล่าให้ผมฟังใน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 ช่องหนึ่ง เพราะว่าตอนนี้มันเป็นอย่างนี้ก่อน เพราะว่ามันต้องรอกระตุ้นหนึ่ง ท่านอย่าเพิ่งไปล้มเลิกนะอะไรที่ทำตอนนี้อย่าเพิ่งไปล้มเลิกนะ ทำไประยะปีนี้กับปีหน้า ยังไงก็หลังปีหน้ามันจะกลับมาดีขึ้นแต่ว่า ยังไงฮะ มันจะเป็นช่วงที่การไหลของเงินอ่ะ คือมันจะไหลอ่ะช่วงแล้วคือมันไหลไปที่จีนใช่ไหมเออจีนมันก็เติบโตขึ้นเจริญแล้วทีนี้มันต่อไปมันจะไหลไปที่ไหนแต่มันคงไม่ใช่อเมริกาละอเมริกามันเกิดขึ้นแล้วยุโรปก็เกิดขึ้นแล้วจะไปญี่ปุ่นก็ไม่ได้แล้วมันมันซึมมันเกือบยี่สิบปีแล้วมันก็เหลืออินเดียอินเดียก็น่าจะน่าจะเป็นไปได้แอฟริกาก็น่าไม่น่าจะใช่แต่ตอนนี้เขาวิเคราะห์มาส่วนใหญ่คือทั้งเสียงบอกว่า จะมาที่ เอ ซี คือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็จะมีเวียดนามมีอินโดกับไทย ซึ่งจะได้ผลกระทบทางบวกในหลังปี สองพันยี่สิบสี่เขาเรียกปียุคทองของ เอ ซี เพราะนั้นช่วงนั้นหลังปีหน้าไปอ่ะมันเป็นช่วงที่โอ้โหตอนนั้นบอกว่าบูมบูมเลยแหละมันจะบูมไประยะหนึ่งประมาณสี่ สี่ถึงห้าปีแล้วมันก็จะเกิดเกิดเขาเรียกฟองสบู่ก็แตกต้องระวังนิดนึงนะประมาณปีเอาว่าปีหกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งเพราะนั้นเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองมันจะเกิดการชะลออีกครั้งอีกครั้งหนึ่ง เคยเห็นนะที่ผมเคยไลฟ์สดเรื่อง S curve อ่ะมันเป็นงี้จริงๆนะเพราะฉะนั้นช่วงเนี้ย ท่านต้องสะสมหมดตั้งสวัสดีครับพี่จุกอ่าพี่จุกก็ทักทายบอสสวัสดีครับอ๋อตามเจอนะตามเจอบอสนะตามเจอจนได้เนาะไอรี่คุณไอรี่ก็ทักทายพี่จุกนะเพราะฉะนั้น ช่วงปีนี้กับปีหน้า นะต้องรีบสะสมโมเมนตัม ท่านจะเตรียมอะไรก็เตรียมตรงนี้นะเพราะนั้นโดยเฉพาะการสร้าง personal brand นะเตรียมไว้เลยฮะเออนะ แล้วอย่าเพิ่งไปถอดใจนะฮะเพราะเดี๋ยวท่านจะไปเก็บเกี่ยวกำไรตอนหลังปีสองสี่ เออมันจะมีเขาเขาเขาคาดการณ์นะจะมีเงินไหลเข้าสู่ ภูมิภาคเราเนี่ยมหาศาลเพราะว่ามันไม่ไหลไปที่อื่นแล้วนะอย่างเช่นอินโดเขามีทรัพยากรธรรมชาติเยอะมากเลยเพราะเขาจะเตรียมรองรับพวกระบบอะไรเกี่ยวกับฮาร์ดแวร์ของ ที่จะมารองรับเรื่องดิจิตอลต่างๆไม่ว่าโทรศัพท์เครื่องหนึ่งนะ มันประกอบด้วยอะไรเพราะนั้นที่อินโดนีเซียนี่มีทรัพยากรพร้อมที่จะผลิตมือถือแบบเยี่ยมๆในอนาคตข้างหน้าเพราะนั้น จะมีอินโดนะแล้วก็ที่สำคัญคือไทยแต่ไม่รู้จะเป็นอินโดหรือไทยที่จะได้ไข่แดงลูกลูกลูกนี้นะเพราะนั้นแต่นักคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นไทยเพราะไทยมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นเพราะว่าหนึ่ง มีมีว่าคนไทยอ่ะ ใช้อินเทอร์เน็ตเยอะมากเลยเยอะอันดับต้นๆของประเทศเลยยังเยอะกว่าญี่ปุ่นเรายังแข่งสูสีกับเวียดนามด้วยซ้ำนะเวียดนามก็ใช้ใช้มือถือเยอะมากเลยนะโดยเฉพาะสีฟ้าสีเขียวสีอันเนี้ยของเรานี่อันดับต้นๆนะฮะ มีหนึ่งกับสองหนึ่งกับสองนะฮะเชื่อไหม ประเทศไทยเราใช้เนี่ยโหเยอะมากเลยมือถือนี่เล่นกันเยอะก็เจ็ดสิบล้านคนน่ะ มีคนใช้ทั้งห้าสิบสี่ล้าน user นะเยอะไหมเยอะมากๆนะมันเนี่ยเกือบ แทบทุกคนน่ะ ใช้อินเทอร์เน็ตโอ้โหมือถือนะเห็นไหมเพราะนั้น การการที่จะมาเจริญเติบโตเขาก็ต้องดูว่าตลาดไหนที่มีการรองรับเรื่องเทคโนโลยีนี้ได้มากสุดไทยเนี่ยไทยมีโอกาสที่จะเป็นศูนย์กลางการค้าของโลก และก็ศูนย์ทางการเรื่องการเงินด้วยนี่สำคัญเงินจะไหลเข้ามามากเลยฮะเพราะนั้น ช่วงนี้เป็นช่วงโอกาส ปี สองพันยี่สิบสาม ปีนี้เนาะปีหน้าคือปี สองพันยี่สิบสี่ เตรียมไว้เลยนะผมบอกว่าการที่เราจะมาเตรียมที่เตรียมที่จะมาเปิดการการขายการอะไรขึ้นมาหลังจากปีสองสี่จะดีมากเลย ช่วงที่ท่านใจร้อนขายตอนนี้หรือขายปีปีหน้าเอ้ยมันเริ่มจะหมดแรงมันไม่ไหวไปต่อดีไหมนะอ่ะสวัสดีครับมีท่านไหนเข้ามาฮะอ่าเชิญนะคุณรุ้งคุณรุ้งสวัสดีครับคุณรุ้งนะเพราะนั้น อ่า คุณที่กระทายพี่จู่เนาะดีดีฮะ เตรียมไว้เลยเพราะนั้นมันปีโอกาสที่ท่านจะสร้างตัวตน นะฮะ personal brand ท่านจะจัดเจ๋งมากเพราะนั้นท่านมีโอกาสสร้างในปีนี้ นะผมไปไลฟ์เมื่อตอน สาม พี พิชิต วิกฤตชีวิตได้จำได้ไหมฮะ ผมเลยบอกว่า เหลือสองปีจริงๆนะฮะ ในการจะสร้างให้มันแบบเอ่อทะลุจักรวาลนะ สังเกตไหมฮะเราก็ต้องดูไง สำคัญคือเราต้องมี human asset คือมีผู้คนมีผู้ติดตาม follower เราเรามากพอสังเกตไหมฮะ เราต้องทำ ธุรกิจเหมือนกับ ซี อี โอ TikTok เหมือนของสีฟ้าสีเขียวเช่นกันเขาก็ต้องครอบครองผู้คนให้เยอะๆเออยิ่งเยอะเป็นไงฮะความแข็งแกร่งก็จะเกิดขึ้น และโอกาสท่านที่จะมาสร้างธุรกิจมันก็จะง่ายขึ้น อ่าคนติดตามท่าน หลักหมื่นกับหลักแสนหลักล้านอันนี้มันต่างกัน เห็นไหม เช่นเดียวกัน ซี อี โอ TikTok ก็เหมือนกันเขาก็ต้องพยายามครอบครองคนเยอะเห็นไหมเขากำลังเปิดช่องให้เราเรื่องสายความรู้อ่ะเพราะสายความรู้นี่แต่ก่อนนี้ได้แค่ ได้แค่สิบห้าแล้วขึ้นมาเป็นหนึ่งเนาะหนึ่งหนึ่งนาทีแล้วขึ้นมาเป็นสามนาทีนะเดี๋ยวนี้ขึ้นมาสิบนาทีละนะผมก็ทำสิบนาทีอยู่ตอนนี้นะต่อไปเขาจะเป็นหนึ่งชั่วโมงอ่ะเพราะน่าจะมีการแข่งขันดุเดือดเนี่ยสายความรู้อย่างทาง ทาง พี่พี่ครูประทีปเนาะ ครูครูทีปเนาะทำตรงเนี้ยสายความรู้จะดีดีมากเลย เอาสายความรู้เข้าไปเพราะว่าต่อไปนี่การที่จะ TikTok เขาจะให้การสนับสนุนเรื่องสายความรู้มากเลยเพราะนั้นเขาจะเปิดไวรัลได้ได้ได้ไม่ต้องรอผู้ติดตามเยอะก็ได้เพราะนั้นสายความรู้จะไม่ต้องรอผู้ติดตามเยอะก็ได้สามารถที่จะ ออกไวรัลได้ได้เช่นกันนะนี่สำคัญมากเลยเพราะนั้น จะเริ่มมีการแข่งขันข้างบนอ่ะข้างบนเขาแข่งขันนะเพราะนั้นเราเป็นผู้ผู้ตามเนาะผู้ตามนะไม่ใช่ผู้เฝ้ารอเนาะเพราะนั้นผู้ตามเราก็ตาม ซี อี โอ ไป ท่าน ถ้าจงมั่นใจมั่นใจว่าท่านที่เข้าไปอยู่ในเรื่องของการสร้าง personal brand สำคัญมากเลยนะเพราะนั้นอย่าเพิ่งไปล้มเลิกนะ <laughs> ก็ใจช่วยทุกคนเนาะว่าทุกคนที่มามาในเรื่องของการสร้าง personal brand นะเพราะว่าเราเราก็เป็นหนึ่งหนึ่งในผู้คนอีกหลายล้านคนที่มาทำตรงนี้เออเพราะนั้นแล้วมันจะมีกลุ่มที่แล้วแต่ท่านถนัดเนาะท่านจะถนัดไปเรื่องของสายท่านความรู้เรื่องการใช้เครื่องมือของ TikTok อันนี้เยอะมากๆจริง